ทุกคนครับในวันนี้เราได้มีการตรวจเจอนะครับผมสิ่งที่เรียกได้ว่าจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ครั้งใหญ่เลยนะแล้วเรียกได้ว่าเกิดขึ้นกับคนแทบจะทุกคนบนโลกเลยนะครับผมวันนี้แหละ Mystery World จะเล่าให้ฟังกับการค้นพบพลาสติกในเลือดของมนุษย์นั่นเองครับแน่นอนนะครับผมพลาสติกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราใช้กันแทบจะทุกที่เลยถูกไหมในยุคนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์บรรจุอาหารหรือว่าถุงที่ใส่ของเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการลดไปมากแล้วอ่ะไม่มีการแจกในร้านสะดวกซื้อแล้วแต่ก็ยังมีขายเพิ่มหรือว่ายังมีใช้ในบางที่ซึ่งก็เรียกได้ว่ายังใช้กันเยอะมากๆอยู่นะครับแล้วก็นอกจากถุงอ่ะยังรวมไปถึงพวกกล่องอาหารอะไรพวกนี้อีกเต็มไปหมดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเอาเข้าจริงอ่ะพลาสติกแม่งอยู่ในทุกอย่างในชีวิตเราอ่ะคือถ้าเราอยู่ในสังคมโลกยุคใหม่อย่างเงี้ยไม่ได้แบบโอ้โหอยู่ในป่าเลยอะนะยังไงเราก็หนีพลาสติกไม่พ้นถูกไหมครับแล้วทีนี้เองเนี่ยด้วยความที่อุตสาหกรรมพลาสติกอะมันเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วสุดๆเลยนะครับทีนี้เองเนี่ยเฮ้ยพลาสติกชิ้นใหญ่ๆอะเราเห็นเราก็คงไม่ได้กินไปหรอกแล้วทำไมเราถึงมีพลาสติกอยู่ในเลือดได้ล่ะครับเรียกได้ว่าพลาสติกที่เป็นปัญหาและอาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังที่ยาวนานขึ้นไปอีกเนี่ยมันคือไมโครพลาสติกนั่นเองซึ่งก็คือพลาสติกที่มีขนาดเล็กกว่า 5 มิลลิเมตรนะครับก็คือพลาสติกขนาดเล็กมากๆเนี่ยไม่ว่าจะเกิดจากการทำลายย่อยสลายหรือว่าการผลิตอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับเจ้าไมโครพลาสติกเนี่ยพบได้เรียกได้ว่าทั่วทุกที่บนโลกเลยนะคือมันกระจายไปหมดอะแล้วทีนี้เองเนี่ยก็ได้มีการสร้างโครงการในการที่จะลองตรวจมนุษย์ดีกว่านะครับว่าเฮ้ยด้วยความที่ไมโครพลาสติกเนี่ยโอ้โหมันเล็กมากๆเลยถึงมันเล็กกว่า 5 มิลอีกอะมันเข้าไปในตัวเราได้ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วมันจะมีอยู่ในร่างกายมนุษย์ขนาดไหนมันจะอยู่ตรงไหนบ้างซึ่งการทดลองนี้นะครับผมคือการวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Environment International ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการทดลองที่มหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมนะครับในการพัฒนาวิธีที่จะวัดความเข้มข้นของไมโครพลาสติกในเลือดของมนุษย์ที่แม่นยำขึ้นมาจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็ได้ลองไปค้นหานั่นเองนะครับซึ่งวิธีการค้นหาเนี่ยก็จะตรวจหาพลาสติก 5 ชนิดจากอาสาสมัครนั่นเองก็ไปรวบรวมคนที่ต้องการจะตรวจมานะครับและพบว่านะครับผม 77% มีไมโครพลาสติกนั้นปนเปื้อนอยู่ในเลือดนะครับซึ่งอาสาสมัครทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 22 คนนะครับและพบถึง 17 คนเลยก็เยอะมากๆเลยถูกไหมเราเรียกได้ว่าคนที่ไม่เจออาจจะไม่ได้ไม่มีก็ได้อาจจะมีแต่บังเอิญตรวจไม่เจอหรืออะไรก็ตามเพราะว่าวิธีการตรวจจับเนี่ยมันก็ไม่ได้ 100% ไงถ้าลองตรวจซ้ำอาจจะเจอก็ได้นะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้เองอ่ะก็ได้พิสูจน์อย่างแน่ชัดแล้วล่ะว่าในกระแสเลือดของมนุษย์ทั่วไปเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าก็คงจะมีพลาสติกเนี่ยเจือปนอยู่แล้วแหละครับแต่เรียกได้ว่ามันก็ยังไม่ได้อยู่ในปริมาณที่เยอะมากๆนะครับผมในการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกในครั้งนี้เนี่ยก็เทียบได้ประมาณแบบว่าขนาดประมาณ 1 ช้อนชาต่อเลือด 1,000 ลิตรแต่เรียกได้ว่ามันก็เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญแล้วแหละครับว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะ มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญเลยก็ว่าได้เพราะมันไม่มีวี่แววจะลดลงอ่ะแม้ว่าโลกเราจะรณรงค์ในการลดพลาสติกแล้วอ่ะแต่รณรงค์ในการลดอ่ะมันทำได้ช้ามากๆถูกปะพลาสติกอ่ะลดได้แค่ถุงอ่ะแต่อย่างอื่นอ่ะยังใช้พลาสติกอยู่เต็มไปหมดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเองอ่ะก็เรียกได้ว่าโอ้โหยากมากๆนะครับที่จะลดได้เอาตัวอย่างง่ายๆเลยไปเซเว่นเนี่ยใน shelf น้ำดื่มอ่ะพวกขวดน้ำอ่ะก็พลาสติกกันหมดละถูกปะและเรียกได้ว่าการทดลองในครั้งนี้เนี่ยวิจัยมาแค่ 22 คนเองนะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่สามารถระบุอะไรได้มากด้วยซ้ำนะในอนาคตเนี่ยจะต้องมีการทดลองเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องเพิ่มแบบขนาดในการทดลองเพิ่มขึ้นไปด้วยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นนะก็เรียกได้ว่าผมคิดว่าในอีกช่วงถึง 5 หรือ 10 ปีข้างหน้าอะไรแบบนี้ปริมาณเนี่ยอาจจะเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้ก็ได้แต่เรียกได้ว่าพอมีการแบบพูดถึงอะไรแบบนี้มันก็อาจจะเป็นการ raise awareness ครั้งใหญ่นะครับผมทำให้โลกเนี่ยมีการต่อต้านพลาสติกขึ้นแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยตัวของศาสตราจารย์ที่ได้ทำการทดลองในครั้งนี้นะครับก็ยังให้สัมภาษณ์กับ The Guardian อีกนะครับผมว่าการตรวจในเลือดมนุษย์เนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่มีงานศึกษาก่อนหน้านี้นะครับผมค้นพบว่าในอึของเด็กทารกเนี่ยนะครับยังเจอไมโครพลาสติกมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไปนะครับผมมากกว่าถึง10เท่าเลยด้วยซ้ำก็เรียกได้ว่าเด็กเนี่ยแปลว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงมากกว่าหรือเปล่าแล้วพอได้รับตั้งแต่เด็กเนี่ยอาจจะเป็นผลกระทบระยะยาวมาเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตโดนมาหมดเลยถูกไหมก็เรียกได้ว่ายังไงเนี่ยก็คงต้องรอการศึกษาเพิ่มเติมในอนาคตนะครับในตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้อย่าง 100% แต่ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้ก็คงจะเป็นการเหมือนทำให้เราได้เห็นแล้วล่ะถึงสิ่งที่มันกำลังจะเป็นปัญหาและกำลังก่อตัวอยู่และกำลังแทรกซึมมาอย่างแนบเนียนโดยที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจเท่าที่ควรนะครับคือความสนใจเนี่ยอาจจะพอมีแต่มันยังไม่มากพอที่จะสามารถแก้ไขหรือว่าหยุดปัญหานี้ได้จริงๆคลิปนี้เองเนี่ยก็อยากจะเป็นหนึ่งในส่วนที่มาช่วยร่วมกันรณรงค์แล้วกันนะครับให้ทุกคนเนี่ยลดการใช้พลาสติกนะครับผมลดได้เท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้วกันเราไม่ต้องฝืนตัวเองขนาดนั้นนะครับเรียกได้ว่าค่อยๆช่วยกันดีกว่านะครับผมแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนั่นแหละอันเนี้ยนะคือแบบว่าถ้าจะให้ลดเลยอ่ะโอ้โหเราจะลดยังไงอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแม่งมีแต่พลาสติกหมดเลยถูกปะเรียกได้ว่าต้องวิ่งเข้าป่าเงี้ยเหรอก็คงจะไม่ใช่นะครับก็เรียกได้ว่าทำทุกอย่างแบบพอควรพอดีนะอย่ามากเกินอย่าน้อยเกินนะโอเคนะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดใน Mystery World ในวันนี้ยังไงในวันนี้กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้กระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ